มาติดตามกันต่อนะครับกับ Learn to Live ครับเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นช่วงนี้จะเป็นช่วง Learn ช่วงเรียนให้รู้ครับ
อ่ะ วันนี้จะขอเล่าเรื่องความเป็นมาของโรคเอดส์เมื่อตอนที่คนไทยได้รับรู้ เซนอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้32ครับ
ก็แปลว่าตอนข่าวเรื่องโรคเอดส์เข้ามานั้นเซนอายุคงประมาณ2 ขวบ
โอ้โห
จริงๆ ตอนนั้นเนี่ยพี่ทำละครอยู่ที่โรงแรมมนเทียน
ครับ
นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้คนก็ สัมสอนกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยโรคที่จะได้ยินก็คือโกโนเรียกับซิฟิลิส
อืม
ถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงมากละ
ครับ
นะครับเป็นโรคที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ แต่ไม่มีการพูดกันถึงเรื่องโรคเอดส์จนกระทั่งเมื่อประมาณ30 ปีที่ผ่านมา 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> เมื่อโรคเอดส์เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ตอนนั้นก็มีความพยายามกันว่าโรคเอดส์คืออะไร
ครับ
เป็นมาอย่างไร และมีการพูดถึงกลุ่มเสี่ยงด้วย
อืม
นะครับ สำหรับเรื่องโรคเอดส์เนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องความหมายมันในแง่ลักษณะที่ว่าเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่อง นะครับ คือในร่างกายคนเราเนี่ยมันมีเม็ดเลือดขาวเป็นภูมิคุ้มกัน
ครับ
แต่เมื่อเราติดโรคเอดส์ขึ้นมาเนี่ยโรคนี้เนี่ยมันจะไปทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็คือ
อืม
มันทำลายเม็ดเลือดขาว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นเอดส์เนี่ยไม่ได้ตายด้วยโรคเอดส์โดยตรง แต่จะตายด้วยโรคอื่นที่เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายเนื่องจากภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม ครับ
เช่นตายด้วยเรื่องมะเร็งตายด้วยผิวหนังตายด้วย ปอดบวมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายมาก
ครับ
เอาละอันนั้นเข้าใจเป็นที่เข้าใจกันยอมรับได้ว่า มันคือภูมิคุ้มกันบกพร่องที่จะตายด้วยโรคต่างๆส่วนที่มาก็มีคำอธิบายกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวพี่ลองถามเซนซิว่าเซนเคยได้ยินที่มาของโรคเอดส์ยังไง
ฮะ เคยฮะเด็กๆเนี่ยเคยได้ยินเหมือนกับว่ามันจะเป็นเรื่องของสายพันธุ์ของไวรัสที่มาจากสัตว์ประเภทลิง อันนี้จริงหรือเปล่าอาจารย์
ก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็โอเคนั่นคือทฤษฎีที่บอกว่าเกิดจากการที่คนไปกินลิงแล้วลิงมันเป็นอยู่อะไรทำนองเหล่านี้นะคะ
ครับ อ่า ครับ
แต่ที่ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความหมายมันคืออะไร ปัญหามันไม่อยู่ที่ว่ามันมาจากไหนอย่างไร
อ่า
แต่ปัญหาก็คือว่าใครคือกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็น
ครับ
นะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยออกมา ก็กลายเป็นว่ากลุ่มรักร่วมเพศเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากที่สุด
อืม เพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าหนึ่ง รักร่วมเพศสัมสอนมากกว่ารักระหว่างเพศ
อืม
ใช่ไหม การที่หญิงชายจะมีอะไรกันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
ครับ
ก็คือ ผู้หญิงก็ไว้นวลสงวนตัวด้วยหรือมันจะมีปัญหาเรื่องท้องไส้ด้วยอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
นะคะ แต่ว่าพูดถึงเพศเดียวกันจนกระทั่งมาสมัยเก้งกวางสมัยนี้นะคะเขาปิ๊งกันง่าย
อ๋อ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์กันได้ง่ายด้วย
มีเพศสัมพันธ์ง่ายแล้วก็เกิดอาการสัมสอน
ก็คือไม่ป้องกัน
ก็คือไม่ได้ป้องกัน
ครับ
นะก็ตอนนั้นโรคเอดส์เพิ่งมาไงเรื่องการป้องกันเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมายเพราะหลายคนถ้าเกิดจะเป็น gonorrhea เป็นซิฟิลิสคงไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่มั้งมันรักษาได้
ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนการป้องกันนี่คือการป้องกันการตั้งครรภ์ถ้าจะใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์
ใส่ถุงยางอนามัย ถ้าโรคก็แค่ซิฟิลิส gonorrhea อย่างที่บอกไง
ก็ถ้าเป็นก็ไปรักษา
ก็ไปรักษาโรคหนองในอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายเพราะฉะนั้น
อืม เออ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นโรคของพวก homosexual เป็นพวกรักร่วมเพศเนื่องจากคนพวกนี้สัมสอนนะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันง่าย
ครับ บ้างก็บอกว่าเป็นโรคมาจากสวรรค์จากนรกที่มาจัดการคนพวกนี้
ก็เพราะตรงนี้ไงเขาถึงบอกว่าเขาถึงบอกว่าพระเจ้าส่งโลกนี้มาทำลายล้างพวกกระเทย
อ๋อ
ที่เป็นอย่างนั้นคือจริงๆแล้ว
เรื่องเหยียดเพศกันอีก
<laughs> เยอะจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะอันนี้พูดเรทเอ็กนิดหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชายเนี่ยนะครับ ความยืดหยุ่น
อืม
ของการรองรับมันไม่เหมือนผู้หญิง
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการครูดของผิวหนังจนกระทั่งเกิดเป็น
แผล
แผลเนี่ย
ครับ
มันง่ายกว่า
อ๋อ
คือของผู้หญิงยืดหยุ่นได้มากกว่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ย <coughs> เมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วจะเกิดแผลถลอกปอกเปิกเนี่ยมันไม่ง่ายนัก
ท่าเรือก็เกิด
ใช่ไหมทีนี้เมื่อมีแผลมันท่าเรือมันก็เกิด
ครับ
เพราะฉะนั้น <coughs> ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าโรคนี้เป็นโรคของ พวก homosexual
ใครเป็นนี่หมายความว่าต้องเป็น
ดัง
homosexual ด้วย
ใช่ ดังนั้น
ครับ
นะคะดังนั้น ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครพูดถึงเรื่องการทุ่มงบประมาณทำวิจัยดูแลรักษาเนี่ย
ฮะ
จะไม่ค่อยมีคนเห็นด้วย
อ้าว
อะ โลกนี้พระเจ้าส่งมาลงโทษกระเทยให้มันตายไป
<laughs> นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น
เกิดขึ้นมา30 ปีที่แล้ว
โอ้โห
เชื่อกันอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้น คนที่เป็นรัฐมนตรีคนที่เป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวง ไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้
อืม
เพราะถ้ายุ่งกับเรื่องนี้ก็เหมือนกับสนับสนุน homosexual เข้าใจไหม
เหมือนเป็นการยอมรับว่ามีคนพวกนี้ในสังคมอีกต่างหาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงได้มีนะครับ ละครเรื่องหนึ่งที่บรอดเวย์
ครับ
ชื่อ Normal Heart
Normal heart
หัวใจปกติ
ครับ
เนื้อเรื่องก็คือเป็นเรื่องของหมอที่เป็นคนพิการเป็นโปลิโอ
ครับ ครับ
ที่ใส่ใจกับคนเป็นโรคเอดส์
อ่า
โดยไม่รังเกียจ
ครับ
แต่ว่าจะมีกลุ่มนักการเมืองทั้งหลาย ที่จะต้องจัดสรรงบประมาณมีข้าราชการที่ต้องมาดูแลกลับรังเกียจโรคนี้
อืม
ก็เหมือนหัวใจ abnormal
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ครับ
พี่เอาละครเรื่องนี้มาทำที่มนเทียนเมื่อประมาณ29 ปีที่แล้ว
อืม
ตั้งชื่อไว้ว่าหัวใจไม่เป็นเอดส์
ครับ
นะคะพี่เล่นเป็นนักข่าวปากกล้าด่ารัฐมนตรี พี่ได้ตุ๊กตาทองนะ
จากเรื่องนี้จากละครเวทีเรื่องนี้
จากเรื่องนี้จากเรื่องนี้
โหอาจารย์ไม่ธรรมดา
จากเรื่องนี้คือเล่นแบบ
ถอดจิตถอดใจเล่น
ด่านักการเมือง ด่านักการเมืองอุตรุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นี่คือ ความเชื่อและความเข้าใจในช่วงต้น
ครับ
ทำให้เรื่องโรคเอดส์ไม่รับการใส่ใจในประเทศไทยดีเท่าไหร่นัก
อืม
นะคะ ต่อมามันก็มีการเพิ่มเติม
ครับ
การเพิ่มเติมในตอนนั้นก็กลายเป็นว่าโรคนี้นอกเหนือจากพวกกระเทยติดเยอะแล้วเนี่ยพวก homosexual ติดเยอะแล้ว
อืม
ยังเป็นพวก ติดยาเสพติด
อ้าว
เพราะว่า ยาเสพติดมันมีชนิดหนึ่งที่ใช้เข็มแทง
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน
ครับ
มันมีเลือดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
มันมีการเจาะเข้าไปมันก็มีท่าเรือเปิด
ครับ อ่า
สำหรับที่จะทำให้เรือเข้าไปได้
ซึ่งเวลาเขาเสพยาเสพติดก็ไม่ได้คำนึงถึงความสะอาด
ก็แหมคนมัน
แกใช้ฉันใช้ก็แบ่งกันไป
อย่างที่เขาใช้คำว่าเสี้ยนยาใช่ไหมมันอยากแล้วว่าเพราะฉะนั้น
อ่า ครับไม่สน
มันจะมีไม่มีอะไรก็ต้องขอก่อนละอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้
ครับ อืม
เกิดข้อมูลมาอีกข้อหนึ่ง
ครับ
นะคะ ว่า มันก็เป็นโรคของพวกติดยา
อืม
ตกลงกระเทยกับติดยา เป็นมนุษย์ที่น่ารังเกียจสมควรตายทั้งคู่
ดังนั้นโรคนี้ก็คือสร้างมาเพื่อทำลาย
ก็เพื่อพระเจ้าส่งมา
นั่นแหละ
เพื่อทำลายกระเทยให้หมดโลก
ครับ
เพื่อทำลายพวกติดยาเสพติดให้หมดโลก
ครับ
สมน้ำหน้ามัน
นี่คือเริ่มต้นทัศนคติที่มีต่อโรคนี้
ทัศนคติที่มีต่อโรคเอดส์สมัยก่อนแย่มาก
ครับ
เป็นทัศนคติที่ทำให้ ความใส่ใจความตั้งใจความมุ่งมั่น ในการจะต่อสู้กับโรคเอดส์เนี่ยไม่ชัดเจน
อืม
ไม่จริงจัง
ครับ
แต่ในทางตรงข้ามการต่อสู้กับคนเป็นเอดส์
อืม
ชัดเจน
ต่อสู้กับโรคไม่ชัดเจนต่อสู้กับคนเป็นเอดส์ชัดเจน
ก็คือหมายความว่าต่อสู้กับโรคเอดส์เนี่ยไม่มีใครอยากไปช่วย
ครับ
งบประมาณการวิจัยความใส่ใจการดูแล
อืม
นะคะ
ไม่ฆ่าโรคนะ
ใช่แล้วยิ่งหมอและพยาบาลเนี่ยโหยต้องคาดผ้าใส่ถุงมือในการจะรักษา
หมอเองก็กลัวพยาบาลเองก็กลัว
แล้วก็ไม่อยากจะรักษา
อืม
และที่บอกต่อสู้กับโรคเอดส์ก็คือว่าโรงพยาบาลก็ไม่อยากจะรับ
ครับ
ใครเป็นขึ้นมาเนี่ยเหมือนตายทั้งเป็น
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดที่ทำงานรู้ก็จะไม่ให้ทำงานละ
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนใดถ้ามีใครรู้ก็ ไม่สามารถที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นต่อไปได้
น่าสงสารเนอะอาจารย์
ใช่ ตกงาน
เออ
ต้องถูกไล่ออกจากชุมชน
เออ
ถ้าต่อมา มีลูกมีเต้า
ครับ
แล้วลูกเต้าไปโรงเรียน ถ้าคนเขารู้ว่าเนี่ยเป็นลูกของคนที่เป็นเอดส์
ซึ่งไม่ได้เป็นเอดส์นะ
ไม่ได้เป็นแต่เป็นลูกของคนที่เป็นเอดส์
ครับ
ก็เป็นที่รังเกียจอีก
อืม
เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สู้กับโรคเอดส์อะมันสู้กับคนที่เป็นเอดส์
อืม
ปล่อยให้เขาจะต้องเผชิญกับชีวิตที่ถูกรังเกียจเดียดฉันตกงานยากไร้ไม่มีรายได้ไม่มีเงินจะรักษาไม่มีใครมาดูแล
ครับ
นะครับ ความรู้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโรคเอดส์เนี่ยช้าไปหนึ่ง step เสมอ
ครับ
นะครับ คือตอนแรกเราก็ประกาศเป็นโรคของกระเทย ขณะที่เรากำลัง concentrate แชะดาแล้วก็แช่งชักหักกระดูกกระเทย คนติดยาเสพติดเริ่มมาติด
อ่า
นะคะ พอคนติดยาเสพติดเริ่มมาติดขึ้นมาปั๊บเราก็บอกอ๋อนี่เกี่ยวกับคนที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันด้วย
ครับ
ก็ยังอยู่ที่สองพวกนี้ จนกระทั่งตอนหลัง ผัวเมียชายจริงหญิงแท้เริ่มติดเอดส์
ธรรมดา อ๋อ
เริ่มติดเอดส์แต่ว่าตอนที่ติดเนี่ยเรายังเข้าใจอยู่สองก๊กนั่นอยู่เลยอ่ะ
ครับ
เหมือนเราวิ่งไล่อ่ะเราวิ่งไล่อ่ะเราวิ่งไม่ทันอ่ะ
วิ่งตามโรค
ใช่วิ่งตามโรคไปคุกคามคนนั้นคนนี้ที่จริงมันคุกคามมันตลอดแหละแต่ว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจเราไปมองอยู่ที่กระเทยพวกลักเพศ
ครับ ครับ อืม ครับ
เราไปมองอยู่ที่คนติดยาเสพติด พอมาถึงปั๊บเนี่ยเรามามองเอ๊ะ ชายจริงหญิงแท้ก็เป็นเนี่ย
อืม
นะ ผัวเอาผัวที่สำส่อนเที่ยวผู้หญิงเอามาติดเมีย
อ้าว
ใช่ไหม
ก็ยังเป็นเรื่องสำส่อนอยู่ดี
ใช่ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีความบอกว่าผู้ชายต้องเป็นธรรมกับผู้หญิงนะ
ครับ
จะต้องป้องกัน พี่ว่าตอนนั้นเราพูดกันเดียวนะมันพูดยาก
ครับ
เช่นสมมติว่าเซ็นแต่งงานละ
ครับ
มีเมียละ
ฮะ
และเกิดโรคภัยไข้เจ็บเรื่องโรคเอดส์มันระบาด แล้วเซนจะมีอะไรกับเมียเมียบอกใส่ถุงยางก่อนดีไหมคะเซนจะรู้สึกยังไง
ก็ทำไมต้องป้องกัน
นั่นไงมันจะเป็นเรื่องแปลกใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนั้นผู้หญิงเลยตกเป็นเหยื่อละ
อืม
เพราะผู้ชายก็จะไม่แสดงตนว่าไปสัมสอนมา
ครับ
ด้วยการบอกว่า ผมไปสัมสอนมาผมไม่สบายใจกลัวคุณติดผมขอใช้ถุงได้ไหม
พอใช้ถุงปุ๊บผู้หญิงก็เอ๊ะ
เมียโกรธเลยว่าทำไมต้องมาใช้
อา
ในขณะเดียวกันถ้าเมียกลัว
ครับ
แล้วไปบอกผัวว่าเฮ้ยจะมีอะไรกันขอใส่ถุงยางได้ไหม
ครับ
ผัวก็บอกเฮ้ยไม่ให้เกียรติกันเลยนี่หว่า
เออ
นั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มติดมาที่ผู้หญิง
ครับ
เพราะผู้ชายสัมสน
มันก็เลยเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของครอบครัว
และในที่สุดก็จะมีเด็กที่เรียกว่าเป็นลูกของแม่ที่ติดเอดส์
อืม
ซึ่งกลายเป็นปัญหาอย่างมากเหลือเกิน
ครับ
กับการที่เด็กคนนั้นจะอยู่ในโรงเรียนอย่างไร
อืม
นี่ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าเอดส์ตอนเกิดสมัยต้นๆเนี่ย มีความเข้าใจผิดกันเยอะมากแล้วก็ทำให้การป้องกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยละหลวมเพราะถ้าเกิดว่าเขาบอกมันเป็นโรคกระเทย
ครับ อืม
คนที่ไม่ใช่กระเทยก็ละหลวม
ใช่
ใช่ไหมก็นึกว่าตัวเองเป็นชายจริงหญิงแท้
ก็ไม่ต้องป้องกัน
ไม่ต้องป้องกัน
ครับ
ต่อมา พอมาเป็นคนติดยาก็เนี่ยก็เป็นเรื่องกระเทยกับคนติดยา
ก็เราไม่ติดยา
เราไม่ติดยาเราไม่ใช่กระเทย
ก็ไม่ต้องป้องกัน
ก็ไม่ต้องป้องกัน แล้วก็สองคนนี้ก็ถูกประณามว่าเป็นมนุษย์ที่ชั่วร้าย
อืม
สำส่อน
สมควรแล้วล่ะ
เสพติดสมควรพระเจ้าเนี่ยต้องส่งไอ้เนี่ยมาล้างโลกแน่ๆเลย
เออ เออ
นะมาล้างกระเทยให้หมดโลกมาล้างคนติดยาเสพติดให้หมดโลก
ครับ
ขณะที่กำลังมองกันอยู่อย่างเงี้ยชายจริงหญิงแท้เริ่มติดละ
อืมเพราะไม่ได้ป้องกัน
สายไปแล้วใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
เพราะความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราถึงต้องมานั่งเลินไงเราต้องมาเลินกันตรงนี้ต้องมาเข้าใจให้ถูกต้อง
อืม นี่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นกำเนิดของมันจริงๆฮะ
ใช่ว่ามันไม่ใช่โรคกระเทย ชายจริงหญิงแท้ก็ติดได้ถ้าคุณสัมสอน
ครับ
มันไม่ใช่โรคยาเสพติด
ครับ
คุณไม่เสพยาเสพติดถ้าคุณสัมสอน
คุณก็ติดได้
คุณก็ติดได้ถ้าคุณไม่ป้องกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันก็เลยไปถึงเรื่องอย่างที่บอกลูกที่แม่เป็นเอดส์
อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าการเลินของเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยลูกที่แม่ติดเอดส์ไม่ได้แปลว่าลูกจะต้องเป็นเอดส์
ครับ
ดังนั้นอย่าแสดงอาการรังเกียจเดียดฉันอะไรทั้งสิ้น
อืม
ถ้าเราแสดงอาการรังเกียจเดียดฉันเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์อย่างแท้จริง
ครับ
และทัศนคติเราก็ไม่ถูกต้องเพราะเราไปสู้กับคนเป็นเอดส์เราไม่ได้สู้กับโรคเอดส์
ครับ อืม คนที่เป็นโรคเอดส์ก็เหมือนกับการติดโรคทางกายแต่คนที่รังเกียจคนที่เป็นโรคเอดส์เป็นการติดโรคทางใจ
และโรคทางใจเนี่ยระบาดง่ายด้วย
อืม
แค่ในกอที่รังเกียจคนที่เป็นโรคเอดส์แล้วเล่าให้ขอคองอฟังนะคะ
ครับ
ขอคองอฟังก็ตกอกตกใจกันไปทั่วทั่ว
ติดไวกว่าด้วย
จนกระทั่ งไอ้คนเป็นเอดส์ชีวิตไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้ว
เหมือนเขาตายทั้งเป็นเป็นจำเลยสังคม
อันนี้ไงมีคำพูดนี้เลยเซนมีคำพูดนี้เลยบอกคนเป็นเอดส์แม้ยังไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น
ครับ อืม
เพราะว่ามันตายไปจากสังคม
ครับ
มันตายไปจากเพื่อนฝูงและบางคนนั้นตายไปจากครอบครัวด้วยซ้ำไป
แล้วเขาจะเอากำลังใจที่ไหนกับการมีชีวิตอยู่และการต่อสู้ล่ะครับอาจารย์
คือเอดส์กับมะเร็งก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
ครับ
ว่าคนที่เป็นเนี่ยจะต้องได้รับขวัญและกำลังใจจากคนรอบข้าง
ครับ
จึงจะมีกำลังใจในการจะต่อสู้กับมันแต่ถ้าเกิดไม่รับขวัญและกำลังใจจากคนรอบข้างก็ต่อสู้ยาก
อืม แต่การให้กำลังใจสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งกับคนที่เป็นโรคเอดส์ดูแตกต่างกันนะอาจารย์
ต่างเพราะมะเร็งไม่ใช่โรคติดต่อ
อืม
แต่เอดส์เป็นโรคติดต่อเพราะฉะนั้นจึงมีคนกลัวมะเร็ง
ครับ
ไอ้กลัวเอดส์มากกว่ากลัวมะเร็ง
ทั้งๆที่มันก็เป็นโรคอยู่ในจัดกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ เป็นกลุ่มที่ตาย fatal disease เหมือนกัน
ครับเอาละวันนี้เราได้ความรู้นะครับในส่วนของเลิร์นกันแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่า ในขณะที่ถึงแม้ว่าจะมีทัศนคติแบบนี้ในสังคม แต่ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่มีทัศนคติในแง่บวกที่เชื่อมั่นว่าโรคนี้จะรักษาได้ เขาพยายามทำผลงานวิจัย
และให้มีชีวิตที่มีคุณภาพได้
ถูกต้องครับ แล้วก็มีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาดูกันต่อนะครับว่าทั้งอาจารย์กนิกา และก็อาจารย์พิเชษฐ์นั้นจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันต่อหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีประเด็นที่หลายคนบอกว่าอยากจะรู้แล้วก็อยากติดตามกันต่อ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็ช่วงหน้ามาติดตามอาจารย์ทั้งสองคนกันด้วยครับ